ปล่อยรถไหลช้าๆนะให้ข้างรถด้านซ้ายห่างจากแนวหน้ารถเขาประมาณ1เมตรนะกระบะคันแรกคุณจะได้คันที่1นะช่องว่างช่องนี้เวลาเราถอยแล้วเป็นคันที่2ให้ตัวเราอยู่ตรงกลางรถกระบะคันนี้คือคันที่3ได้แล้วหยุดนิ่งแล้วจะถอยเข้าซองทางด้านซ้ายหมุนขวาให้สุด มองหน้ารถนะครับเพราะหน้ารถจะเฉียงไปฝั่งตรงข้ามนะปล่อยรถไหลครับ แล้วก็สลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายค่อยๆปล่อยรถไหลให้ท้ายรถอยู่ประมาณกลางช่องเดินได้อีก นิดนึงพอโอเคเห็นช่องแล้วนะหยุดปุ๊บหมุน ขวาก็คือซ้ายกลับอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยปล่อยรถไหลก่อนเพราะรถยังห่างอยู่เยอะปล่อยรถไหล แล้วก็เริ่มหมุนซ้ายเลยถ้าห่างเยอะหมุนสุดเลยหมุนสุดสุดสุดรถช้าๆรถช้าๆหมุนสุด เห็นไหมทางด้าน ซ้ายห่างมากเลยต้องระวังด้านนี้ ถอยต่ออีกนิดนึงได้ อีกยังได้อยู่ อีก พอถอยต่อไม่ได้แล้วคืนกลับหน้ารถเอียงซ้ายหมุนขวา คือทำไม่ได้ขึ้นมาตั้งหลักนะให้รถตรงตรงแล้วคืนไรกลับคืนไรกลับโอเคเข้าเกียร์ R ถอยหลัง ปล่อยรถไหลครับ พวงมาลัยตรงนะโอเคสวยละ ถอยต่อ ได้แล้วหยุดรถเวลาออกทำไงครับเข้าเกียร์ D ให้ตัวของเราอยู่ประมาณล้อหน้าของรถกระบะคันซ้ายหรือจะให้กระจกข้างก็ได้ตรงกับ หน้ารถเขาก็ได้ปล่อยรถไหลได้แล้วปล่อยรถไหลแล้วหมุนซ้ายสุดเลย